หลายคนไม่เชื่อนะครับว่า เงินเฟ้อของประเทศไทย ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ เดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ถึงสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลายคนไม่เชื่อนะครับ อย่างบอกว่าข้าวแกงเนี่ย นะราคาเพิ่มขึ้นชัดๆนะครับ หรือว่าราคาทองนะก็ขึ้นกระฉูดนะฮะ ก็เลยไม่เชื่อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องมาคุยกันแจกแจงกันนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ บางคนก็ไปถึงขนาดว่า ข้อมูลของทางราชการเนี่ยมักจะโกหกนะฮะดังนั้นไม่เชื่อ เราก็ไม่รู้จะไปเชื่ออะไรด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่เฉพาะข้อมูลของทางราชการเนี่ยครับ แต่ข้อมูลจากต่างประเทศก็พูดออกมาแบบเดียวกันนะครับ จากธนาคารโลก ก็ออกมาคล้ายๆกันนะครับ ไม่มีเงินเฟ้อเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่หลายคนไม่เชื่อ จริงๆ ถ้าเป็นข้าราชการเป็นข้อมูลของทางราชการเนี่ยนะครับ ก็คือ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสคนะครับ หรือว่า กระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ออกมาใกล้เคียงกันนะครับ ตัวเลขอาจจะไม่ได้เป๊ะๆเหมือนกัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างวิเคราะห์เนี่ยครับ แต่ก็ออกมาใกล้เคียงกันก็คือราวๆนี้แหละครับ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นล่าสุดทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยครับก็แถลงออกมา ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับ นั่นแหละจะสสคหรืออะไรทุกอย่างนี่นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ หลายคนไม่เชื่อนะเนื่องจากว่ากลัวว่ารัฐบาลจะโกหก นะทีนี้พออ้างแหล่งของอย่างเช่นแบงก์ชาติให้แบงก์ธนาคารโลกเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่เชื่ออีกเพราะว่าธนาคารโลกก็เอาข้อมูลมาจากทางราชการอีกเอาแล้วตกลง จะเชื่อใครดีล่ะครับ จะเชื่อกับว่าข่าวลือหรือว่าจะเชื่อแบบว่าบอกต่อต่อกันเฉยๆนะครับ นะหรือเชื่อตามลูกแก้ว การลางสังหรณ์นะเราจะเชื่ออะไรดีนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขนี้ก็อาจจะ ดูน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน กรุงเทพมหานครนะครับ โดยเฉพาะใน เขต ใจกลางเมืองเนี่ยนะครับ นะ ก็จะเห็นว่า อาจจะมีเงินเฟ้อสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือเราดูเฉพาะบางรายการหรืออย่างนึงถ้าเกิดไปอยู่พัทยาภูเก็ตเนี่ยอัตราเงินเฟ้ออาจจะสูงกว่ากรุงเทพมหานครด้วยซ้ำไปก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแบบทั่วประเทศนะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน นะไม่ใช่ว่าทั่วประเทศแล้วมันจะ สูงกว่านี้มากมายนะไม่ใช่นะครับ แต่แน่นอนในกรุงเทพอาจจะสูงกว่านี้หน่อย ผมสำรวจราคาอาหารเนี่ยครับอย่างต่อเนื่องมาฮะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยครับสิบปี นะเมื่อก่อนสำรวจทุกครึ่งปีนะครับตอนหลังก็สำรวจทุกปีทุกเดือนพฤษภาคมเนี่ยครับราคาอาหารก็เพิ่มขึ้น ปีหนึ่งก็อาจจะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายบางปีอาจเพิ่มเพิ่มขึ้นมากนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายนัก บางคนอาจจะบอกว่าโอ้เขาอาจจะตักอาหารให้มันน้อยลงมั้ง <laughs> อะไรมองในคุณภาพแย่ลงอันนี้ก็วัดจาก ข้าวแกงทั่วๆไปเนี่ยนะครับอาจจะมีเบี่ยงเบนมากนิดหน่อยแต่ไม่ถือเป็นสาระนะครับ แต่เราสิ่งที่เราพึงจะทราบคืออะไรนะครับก็คือว่า สินค้าเนี่ยบางตัวเนี่ยราคาไม่ขึ้น บางตัวขึ้นบางตัวลงอ่ามีเหมือนกันนะครับบางตัวลงแปลกดีไหมครับ บางตัวลงนี่อาจจะเป็นการลงตาม seasonal การขึ้นก็มีการขึ้นตาม seasonal อีกเหมือนกันก็คือตามฤดูกาลนะครับ เช่นพวกผักอะไรสารพัดเนี่ยบางทีก็ขึ้นบางทีก็ลงบางกำกำละเป็น เป็นร้อยบางทีกำละเป็นแค่เป็นสิบเท่านั้นเองอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ สินค้าบางตัวไม่ขึ้นเช่นว่าอย่าง ค่าน้ำประปาอย่างเงี้ยเนี่ยครับการที่จะขึ้นกระฉูดหรืออะไรก็ไม่ก็มี นะ ดังนั้นมันก็เลยทำให้ถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะทั่วประเทศเนี่ยออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่แน่นอนอย่างที่ว่าถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ย อาจจะแพงกว่านั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าต่างต่างกันเป็นเยอะแยะนะครับไม่ใช่ว่าโอ้เงินมันด้อยค่าไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะต่อปีเหมือนกันทุกปีอย่างนี้คงไม่ใช่นะครับ ถึงแม้ข้าวแกงเนี่ยราคาขึ้นแต่บางอย่างราคาก็ไม่ขึ้นนะครับ นะ บางอย่างราคาก็ลง หรือแม้แต่พวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวนี้มันผลิตกันเยอะมาก ในแถมมีมาจากเมืองจีนอีกนะ <laughs> ราคาจะลง เป็นไปได้ใช่ไหมครับ นะดังนั้น เราอย่าไปมองแค่จุดเดียวนะครับว่าราคาอาหารมันเพิ่มขึ้น ซึ่งผมสำรวจดูแล้วมันก็ขึ้นเหมือนกันนะแต่ไม่มากนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะราคาอาหารอย่างเดียวเนี่ยต้องดูอย่างอื่นด้วยนะครับสินค้าบางรายการก็ราคาลง สินค้าบางรายการก็ราคาคงที่ นะที่บอกว่าจะขึ้นสถานเดียวนี่ไม่ใช่นะครับอันนี้อย่าไปเข้าใจผิด นะเพราะเราคิดมุมเดียวเนี่ยมันก็โอ้โหเข้าใจกันไขว้เขวได้นะครับ แต่ว่า เรามักจะมีคนมาพูดอยู่เรื่อยเนี่ยโอ้ยเงินมันเฟ้อเงินของเรามันด้อยค่าลงไปเรื่อยๆนะครับ พวกนี้พูดทำไมครับ นะ พูดเพื่อให้เราไป เนี่ยไปลงทุนเล่นบิตคอยน์ <laughs> หรือไปลงทุนเล่นอะไรก็ตามเนี่ยที่แบบเสี่ยงๆอ่ะ นะเขาบอกว่าเสี่ยงมากจะได้บ้างไง <laughs> แต่กลัวกลัวจะไม่ได้มากนะกลัวจะเจ๊งมากกว่านะครับ นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ได้ยินมาบ่อยๆนะครับเราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับอย่าไปไขว้เขว นะเพราะบางอย่างเนี่ยราคาก็ขึ้น บางอย่างราคาก็ลงบางอย่างราคาก็คงที่แต่เฉลี่ยแล้วได้เท่านี้จริงๆนะครับ ไปดูจากแหล่งต่างๆได้นะจะได้ไม่สับสนนะครับ นะอย่าง World Bank เอ ดี บี Asian Development Bank นะอะไรพวกนี้เนี่ยครับก็ก็มีวิเคราะห์พวกนี้ไว้ในแต่ละประเทศนะครับว่าเงินมันเฟ้อเท่าไหร่บ้าง นะซึ่งมันไม่ใช่ว่ามันจะ มากมายอย่างที่เราคิด แล้วพอมีคนมาปลุกระดมให้เรากลัวเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันก็เลยเออเนี่ยบอกให้เราไปเล่นบิตคอยน์แล้วกันไปเล่นนู่นเล่นนี่แล้วกันอย่างนี้เป็นต้น ผมฟังคนหนึ่งก็น่าประทับใจมากนะครับชื่อท่านพิชัยจาวลานะครับ นะเป็นแขกนะแขก ซิกเนี่ยครับเป็นคนไทยนะครับท่านบอกว่า ท่านบอกว่าไอ้ คนที่กลัวเงินเฟ้อเนี่ยมักจะเป็นคนจนอ่ะ นะคนไม่จนไม่ค่อยกลัวเงินเฟ้อนะครับ นะเดี๋ยวว่าคนรวยนี่ไม่กลัวเงินเฟ้อ นะมันหลุดหายไปนิดเดียวแต่เราต้องมีเงินสดไว้นะมีเงินเก็บเป็นแคชเอาไว้เพราะว่าเราจะไม่ต้องใช้นะครับ นะ หรือลงทุนอย่างนี้เป็นต้น นะหรืออย่างในวอร์เรน บัฟเฟตต์นะ ปรากฏว่าเขาอาจจะซื้อหุ้นไว้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมดของเขาเนี่ยครับ อีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสดหรือ equivalent to เงินสดนะครับก็คือเบิกมาใช้ได้ไม่ยากนะครับ ไม่ใช่แบบเพศฝากประจำ <laughs> ยาวๆอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับนะแล้วก็ เป็น พันธบัตรรัฐบาลอีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเห็นไหมครับนี่ขนาดอภิมหาเศรษฐีนะยังเน้นเก็บเงินสดนะครับ นะแต่แน่นอนก็อาจจะมีหนี้สินด้วย นะก็มีเงินสดด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีหุ้นด้วยมีอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่เงินสดเนี่ย พวก เศรษฐีทั้งหลายเนี่ยก็จะเก็บเอาไว้นะเผื่อว่าจะไปซื้อทรัพย์สินมา ครอบครองอาจจะเป็นหุ้นก็ได้ใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นอะไรที่มันแบบว่าดึงดูดจูงใจให้คนไปซื้อนะครับนะคนก็จะซื้อพวกนี้เหมือนกันนะ ดังนั้นอย่าไปกลัวนะครับเรื่องเกี่ยวกับว่า มันจะทำให้เราเงินเฟ้อจะทำให้เราขาดทุนบักโรกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นแค่คำหลอกลวงนะครับหรือคำพยายามที่จะให้เราไป ลงทุน ทั้งอื่นจะไปเล่นบิตคอยน์ไปเล่นคริปโตอื่นๆก็ตามเนี่ยครับนะมักจะเอาอันนี้มาอ้าง ก็เท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือสาระที่อยากบอกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแปะลิงก์มาให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเงินเฟ้อนี่มันก็เล็กน้อยนะไม่ได้มากมายอย่างที่เราเข้าใจนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ